ครับก็รู้จักพี่พลจากไหนครับก็เอาจริงๆก็จาก ผม search ว่า เทรดสั้นนะครับ <laughs> แล้วก็เจอพี่พลขึ้นมาใน feed ใน Facebook อะครับแล้วก็ลองไปไล่ๆดูว่าเออมีสไตล์การเทรดยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยลิงก์ไปถึงวิดีโอสอนใน YouTube วิดีโอสอนใน Facebook ครับผม ครับก็ได้แกะหน้าเทจพี่พลดูไหมก่อนหน้านี้ก็ พอเข้ามาดู เพจพี่พลแล้วครับก็ ลองแกะตามเวลาที่พี่พลโพสต์ที่หน้าเฟซนะครับว่าเออมีวิธีคิดหรือว่ามี logic ไม้นั้นๆยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออ มันตรงจริตนะครับเพราะว่าผมเป็นคนแบบว่า อาจจะ อาจจะแบบว่าถ้าเกิดว่าแพ้บ่อยแล้ว mindset มันจะพังนะก็รู้ตัวก็เลยรู้สึกว่าถ้า ชนะบ่อยแล้วก็จบในวันได้ไม่ต้องกังวลแบบนอนไม่หลับอะไรเงี้ยก็น่าจะดีกว่า ครับก็ทำไมถึงเลือกมาเรียนกับพี่พลนะครับเพราะว่า <coughs> คือก่อนที่จะลงเรียนกับที่ไหนอะไรเงี้ยครับปกติผมก็จะลองไล่ดูวิดีโอฟรีที่อาจารย์คนนั้นสอนก่อนนะครับแล้วก็เหมือนมันจะมี sense บางอย่างนะครับที่เวลาที่ดูเรามันจะรู้สึกว่าเอออาจารย์คนนี้เขามีความเป็นอาจารย์มีความจริงใจกับลูกศิษย์ อะไรอย่างเงี้ยครับในการถ่ายทอดวิชา ก็เป็น sense ตรงนั้นนะครับก็เลยเชื่อใจในพี่พล ครับก่อนมาฝึกกับพี่พลเทรดสไตล์ไหนมานะครับก็ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเทรดRTM SMC นะครับผมแล้วก็ เอ่อ ก่อนหน้านี้ก็จะเชื่อมั่นในเรื่องของ RR มากครับว่าเออ win rate น้อยแต่ RR เยอะ ในภาพรวมแล้วสุดท้ายจะอยู่รอดซึ่ง มันก็จริงในเชิงสถิติตัวเลขอะครับแต่ว่า มันมี factor ที่เราควบคุมไม่ได้คือเรื่องของอารมณ์คือบางทีผมรู้สึกว่าพอRR มันเยอะจริงแต่ว่ามันต้องเจอ consecutive loss เยอะๆอย่างเงี้ย บางทีใน process ของ RR ที่เยอะอะ บางทีเราอาจจะไม่ได้ทำตาม process นั้นก็ได้เวลาที่ mindset เราพังอะไรอย่างเงี้ยครับผม ครับก็หลังจากเรียน setup กับพี่พลนะครับก็ต้องบอกว่าพอใจมากนะครับหลังจากเรียนจบเพราะว่าคือก่อนหน้านี้มันก็ ท้อมา <laughs> ท้อมาตลอดเลยนะครับแบบว่าเรามีความฝันในอาชีพนี้จริงๆแต่ว่าพอเวลาที่มันทำไม่ได้หลายหลายๆครั้งอะมันก็เกิดความรู้สึกว่า เออมันเหมาะกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอมาเรียนกับพี่พลแบบรู้สึกว่า เอื้อมเป็นแบบว่ามันเอื้อมถึงมากขึ้นนะครับแบบว่ามันจับต้องได้มากขึ้นแบบเริ่มเห็นทางที่เราจะไปถึงได้แล้ว ครับก็ ระบบ coaching ของพี่พลนะครับผมคิดว่า คือมันเป็นระบบการสอนที่มันได้แก้ปัญหาของ นักเรียนแต่ละแต่ละคนนะครับคือถ้าเกิดว่าเรียนวิดีโอ ล้วนๆที่แบบว่าอาจจะไม่ได้มีการมาให้คำปรึกษาเป็นรายคนอย่างเงี้ย คือบางทีมันอาจจะเป็นปัญหา ที่ที่เราที่มันไม่ได้ตรงกับจุดที่เราติดอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับพอได้มาเรียน coaching ก็พี่พลก็จะแก้ให้ตามจุดที่ผิดพลาดของแต่ละคนเลย ก่อนหน้าที่จะมาเรียนกับพี่พลปัญหาที่ใหญ่หลวงที่สุดในการเทรดก็คือเทรดได้ไม่สม่ำเสมอนะครับ <laughs> สำหรับผมนะครับก็ แบบว่า พอเราเทรดได้สมมุติว่าเราเทรดได้สองสามไม้ติดเราก็รู้สึกว่าเออ เราเก่งนะแต่ว่าพอ กลับไปเจอ consecutive loss เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วไอ้ที่เราชนะมาก่อนหน้าเนี้ยคือ มันฟลุกหรือว่ามันถูกต้องตามระบบอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเกิดความสับสน แต่ว่าพอมาเรียนกับพี่พลก็อาจจะแก้ได้หมดเลยอะครับตรงนั้น ครับก็อธิบายเนื้อหาการเรียบเรียงเนื้อหาของพี่พลนะครับผมคิดว่าก็ เป็นการเรียบเรียงตั้งแต่ศูนย์เลยครับแบบว่าตั้งแต่เนื้อหา basic เลยไปจนถึงเนื้อหา advance เลยแล้วก็จะมี setup ให้ไปเลือกใช้ว่าจริตถูกจริตกับตัวของเราอะแบบไหน แล้วก็ กุศโลบายที่ให้ทำการบ้านเยอะๆผมคิดว่ามันดีมากนะครับเพราะว่ามันทำให้ เหมือนมันเป็นการสร้าง sense ในการเห็นกราฟว่าเออพอหน้ากราฟอะมันมา ในจังหวะนั้นๆอะ เราจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามันจะอยู่ในกมลสันดานไปเลย ครับก็ความรู้ทั้งหมดเพียงพอไหมต่อการสร้างรายได้ แล้วก็อย่างสม่ำเสมอนะครับก็ผมคิดว่า เพียงพอนะครับก็ สามารถที่จะนำไปพัฒนาจาก สิ่งที่พี่พลสอนอยู่เดิมหรือว่าเอาไปต่อยอดจากสิ่งที่พี่พลสอน ก็แล้วแต่บุคคลหลังจากที่เรียนจบเลยครับว่าจะ ขยันขนาดไหน ถ้าพูดถึงเนื้อหาวิดีโออย่างเดียวของพี่พลก็ ละเอียดมากแล้วนะครับเอาเฉพาะวิดีโอก็ละเอียดมากๆแล้วอะครับ ก็ ผมคิดว่าก็เพียงพอนะครับ ต่อให้เรียนวิดีโออย่างเดียวก็เพียงพอที่จะเอาไปพัฒนาต่อยอดต่อได้นะครับผมผมคิดว่า พี่พลไม่ดุนะครับแต่ว่าพี่พล ผมคิดว่ามันคือความหวังดีอะครับว่าอยากให้แก้ไขในจุดนั้นๆแล้วก็อยากให้ขยัน ผมคิดว่าพี่พลจริงๆแล้ว ตรงข้ามกับดุนะครับผมคิดว่าพี่พลเป็นคนใจดีมากๆนะครับผม แล้วก็บรรยากาศในชั้นก็เพื่อนๆพี่ๆก็น่ารักมากเลยครับก็ หลังจากเรียนจบแล้วก็ยังมีการมาแชร์ข้อมูลพูดคุยกันต่อ อาจจะไปสร้างกลุ่ม Discord อะไรเงี้ยครับ ก็ stop สั้นของพี่พลก็จริงมากนะครับแล้วเข้าเราพุ่งเลยก็จริงมากๆเช่นเดียวกันนะครับก็ ผมคิดว่า ใครที่ขยันทำการบ้านเยอะๆครับ ซึ่ง <laughs> ผมอาจจะเป็นเด็ก <laughs> ท้ายห้องหน่อยแต่ว่าคิดว่าถ้าเกิดว่าแต่ว่าหลังจากที่เรียนจบผมก็นั่งทำการบ้านทุกวันเหมือนเดิมนะครับผม ก็พอทำการบ้านไปเยอะๆอะมันจะเริ่มเห็นจังหวะเห็นจุดที่ว่า เฮ้ยถ้าเข้าตรงเนี้ยอย่างน้อยอะมันมีโอกาสได้การทุนแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยครับผม หลังจากเรียนจบแล้วก็ เข้าเทรดได้คมขึ้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนมากขึ้นเลยแล้วก็ เอ่อ ไม่ไม่ไม่เอ่อส่วนใหญ่ก็จะปิดจบในวันเลยครับตามลักษณะของการเทรดแบบพี่พลก็จะไม่ต้องมันนั่งกังวลแบบตื่นเช้ามาแล้วก็จับโทรศัพท์อย่างแรกว่ามัน TP หรือมัน SL ว่าอะไรเงี้ยครับ ใช่เพราะว่าเราปิดไปแล้วแต่เมื่อคืน ก็ สำหรับผมคือผมคิดว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เรียน <laughs> ลงเรียนคอร์สเกี่ยวกับการเทรดมาเยอะเยอะแบบเยอะมากนะครับแบบว่าเยอะมากจริงๆ ซึ่งผมรู้สึกว่าพี่พลเนี่ยเป็นอาจารย์ไม่กี่คนนะครับที่ผมรู้สึกว่าเต็มที่อะครับแล้วก็ มีความจริงใจอะซึ่งผมรู้สึกว่าก่อนที่จะเลือกอาจารย์อะไรเงี้ยผมจะมองที่ความจริงใจความเป็นครูอะครับพี่พลมีความเป็นครูแล้วก็ ใจดีแล้วก็จริงจังครับผมก็เป็นพี่ ทั้งเป็นพี่แล้วก็เป็นอาจารย์ที่ผมเคารพรักเสมอตลอดไปครับ ครับก็ผมคิดว่าคนที่ยัง ลังเลที่จะลงเรียนกับพี่พลนะครับก็ อย่าได้ลังเลเลยครับเพราะว่ามีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เป็นลูกศิษย์พี่พลหลายคนก็การันตีนะครับว่าคอร์สพี่พลจะเป็นคอร์สสุดท้ายในชีวิตจริงๆครับก็ ขอให้เชื่อมั่นนะครับแบบว่าศรัทธาในวิชาแล้วก็ในอาจารย์แล้ว เราจะ เราจะทำได้เองครับผม ผม คิดว่า original อยู่ตรงนี้แล้วอะครับ เราเราไม่จำเป็นที่จะต้องไป เหมือน ไปเดาสุ่มแล้วก็เรียนกับอาจารย์คนนู้นคนนี้แล้วเป็นวิชาคล้ายๆพี่พลอะไรเงี้ยครับก็ในเมื่อ original อยู่ตรงนี้แล้ว แล้วพี่พลยังสอนไหวอยู่ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสดีมากๆแล้วที่จะได้มาเรียนกับต้นตำรับนะครับผม ครับก็ฝากถึงน้องๆที่ตอนนี้มีวิดีโออยู่ในมือนะครับคำประโยคแรกเลยก็คือ ให้ไวเลยนะครับ รีบรีบเรียนให้จบนะครับอย่างน้อยถ้าได้สองถึงสามรอบก็จะดีมากๆนะครับทำให้พอเข้ามาในคลาสแล้วจะไปได้ไวขึ้นนะครับเวลาเรียน coaching อะไรเงี้ยครับก็ บอกตัวเองด้วย <laughs> บอกตัวเองด้วย <laughs> ก็ขอให้รีบรีบขยันนะครับแล้วก็รีบดูวิดีโอให้จบครับเพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์เวลาที่เข้ามาเรียน coaching ครับ